ผู้หญิงคนนี้นางเป็นมะเร็งสมองกำลังจะตุยเย่ ตอนนั้นมันมีนวัตกรรมหนึ่งค่ะ เสนอขายสมองใหม่ให้กับเขา คือนวัตกรรมนี้มันเป็นนวัตกรรมแบบใหม่แบบสับมาก สามารถผ่าตัดปลูกถ่ายสมองเทียมที่ควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ได้ ความเจ๋งของมันเลยคือสมมุติเราเป็นมะเร็งสมองใช่ปะกำลังจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ไอ้สมองเทียมตัวนี้ค่ะ มันจะเข้ามาทดแทนสมองส่วนที่เสียหายทำให้สมองของเราจะสามารถกลับมาใช้งานตามปกติอีกครั้งได้ แน่นอนแหละบริษัทนี้บอกว่าถ้าเกิดสมมติผู้หญิงคนนี้กำลังจะตุยเย่เนี่ยนะเขาสามารถที่จะช่วยให้มีชีวิตอยู่ต่อได้โดยการซื้อสมองจากบริษัทพวกมันนี่แหละ ครอบครัวนี้ไม่รู้จะต้องทำไงเนาะสองผัวเมียก็ต้องยอมถึงแม้ค่าใช้จ่ายมันจะแพงมากๆ แต่เรื่องพีคคืออะไรรู้ไหมตอนแรกค่ะ หลังจากที่ปลูกถ่ายสมองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาใช้ชีวิต แล้วก็ดูเหมือนจะ happy ทั้งครอบครัว แต่อยู่ๆวันดีคืนดีค่ะ อยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็พูดอะไรออกมาไม่รู้อารมณ์แบบว่าโฆษณายิง ad อะแล้วเรื่องพีคคืออะไรรู้ไหมมันมีอยู่วันหนึ่งค่ะเหมือนเป็นวันครบรอบแล้วแบบพวกเขาจะขับรถกันไปเที่ยวนอกเมือง แต่พอออกจากเขตเมืองตัวเองอยู่ๆแฟนของเขาก็ได้ช็อกหมดสติไปพอไปที่บริษัทไอ้ขายสมองเนี่ยมันก็บอกว่าอ๋อถ้าไม่อยากมีโฆษณาถ้าอยากออกนอกพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตเมืองตัวเองก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มสิโห ถามจริงนะ แล้วเงินที่จ่ายเนี่ยมันไม่ใช่เงินน้อยๆต่อเดือน ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเลยต้องยอมทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะอัปเกรดราคาสมาชิกเพิ่มเพราะมันมีปัญหาจริงๆค่ะเพราะเวลาเขาเย่ๆกับเมียตัวเองเนี่ยอยู่ๆเมียก็พูดโฆษณาอะไรออกมาก็ไม่รู้และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเมียเขาเป็นครูเวลาไปโรงเรียนอยู่ๆก็ไปแนะนำอะไรก็ไม่รู้ให้กับเด็ก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบระบบคอมพิวเตอร์ยิง ad มา เชื่อป่าวว่าผัวมันแอบเมียไปหาเงินโดยการแบบว่าทรมานตัวเองอะแล้วก็ไหลกินฉี่ตัวเองเอาเครื่องดักหนูมาทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อหาเงินมาให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะได้ซื้อสมองใหม่ให้กับเมียตัวเอง แล้วก็ต้องจ่ายรายเดือนไปแบบนี้เรื่อยๆ ทุกคนนี่คืออีกหนึ่งตอนของ Black Mirror ที่บอกเลยว่ามันสะเทือนใจมันเจ็บปวดมันจุกมันอึ้งไปหมด มันกำลังพูดถึงถ้าในอนาคตเป็นแบบนี้จริงๆอะโอ้ยจะเป็นยังไงอะ Black Mirror Season 7 ตอนที่ 1 ตอนคนทั่วไปมีพากย์ไทยค่ะ ใครดูแล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ